ที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาคาดว่าจะมีนักวิ่งทั้งในและต่างประเทศกว่า สี่พัน คนร่วมวิ่งในสายหมอกเบตง ยี่สิบเอ็ด Half Marathon ครั้งที่ สอง ซึ่งจัดขึ้นเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของอำเภอเบตงครับ นายธีรุตสุภวิบูลย์ผลรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาพร้อมด้วยท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดยะลานายอำเภอเมืองเบตง สมาคมพ่อค้าอำเภอเบตง โรงแรมแกรนด์แมนดารินเบตง และบริษัทเรดแคปออร์แกไนซ์จำกัด ร่วมกันประชุมหารือการจัดกิจกรรมวิ่งเบตง ยี่สิบเอ็ด Half Marathon ครั้งที่ สอง ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ ที่สนามกีฬาอำเภอเบตง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา เพื่อส่งเสริมและกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวของอำเภอเบตง และรายได้ส่วนหนึ่งหลังหักค่าใช้จ่ายจะนำกลับมาสู่ชุมชนโดย โดยการทำมอบให้หน่วยงานสาธารณกุศลในพื้นที่เพื่อช่วยเหลือสังคมครับ
ทั้งนี้ค่ะผู้ที่สนใจสมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบหก หรือสมัครด้วยตนเองในอำเภอเบตงนะคะ ทั้ง สาม จุด คือที่ห้องอาหารมรกตโรงแรมคาเท่เบตง เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ส่วนที่สองนะคะคือที่ร้านนานาพันธ์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบนาฬิกา และร้านสุดท้ายค่ะคือที่ร้านใจใจนะคะ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาค่ะ